สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของนาจงค่ะ เพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับนาจงอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ แต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับนาจง สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะรอบนี้นาจงเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าผีเจ้าที่มาบอกเลขเพิ่น3โตวเนาะค่ะ แล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังความฝันของนาจงพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้นาจงเพิ่นก็ได้นั่งท่าเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ ค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปรับชมรับฟังความฝันของนาจง ตอนนี้เลยค่ะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับนาบรรจงสวัสดีครับครับผมเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนาบรรจงค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
เป็นที่ผู้ที่ฝันแม่นครับ ก็เข้ามาสองสามงวดติดต่อกันครับท่านผู้ชมแต่งวดที่ผ่านมาหลุยนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ 45 45มา46ครับ
อืมแม่น แม่น
โอ้ซื้อขึ้นซื้อลงนี่ถือว่าแม่นครับเนาะ
แม่น
คันถ้าแปลเป็นเนาะนาบรรจงเนาะ
แม่นแหละ
ครับ
เอาเลขบ่เป็น
ว่า เอาเลขบ่เป็นครับ
ไปซอพันหนึ่งเด้ยังว่าไปซอกับมันน้ำซองน้ำไหนอยู่แล้วหนึ่งอยู่แล้วซอพันหนึ่งกับกลุ่มทหาร
ครับ 1กับ1อยู่แล้ว ครับ
มันได้เข้าจนเอาบ่เป็นกันซื่อๆนี่
2112 ครับแม่นแม่นแม่น
กลับไปกลุ่มเพิ่นกำลังหาปลายดีนี่แหละ
ครับ
ไปแล้วก็เข้ากลุ่มแล้วก็กลับมาบ้านมาถามว่า อันปลาเขาแวงให้กินบ่ เลยเห็นแต่หัวกับไส้
ครับ
ก็เลยว่า ตีเป็น4 48คือจังได๋ตีเบิ่งหนึ่งนี่
ครับ
มันออก46
ครับ เอาบ่เป็นหยังครับแก้มือใหม่ครับงวดวันที่1ตุลาคมพศ2566นี่เนาะ
โอเค
เว้าสู่ FC ฟังแหน่ครับ เรื่องราวเป็นแนวใดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
เรื่องเล่าวก็คือ กลางเว้นมาไปตัดไม้
ไปตัดไม้
ตกค่ำมาวันฝัน
ครับครับ
กลางค่ำกลางคืนฝัน
ครับ
แล้วเล่า6 ทุ่มถึงเฮาตีหนึ่งนี่ล่ะตีหนึ่งตีสองเฮานี่ล่ะ
ครับผม อืมครับผม
เที่ยงคืนนี่ล่ะ
ครับ
ฝัน ไปตัดไม้กลางเว้นแต่ว่ากลางคืนมา ฝันว่า
ครับ
ได้ไปห้านงาใหม่
ครับ
ห้านกับห้านอยู่ จักเป็นห้านอยู่ไสแต่ว่ากลางเว้นนั่นได้ไปเฮ็ดงานนะแต่ตกกลางคืนมาไปห้านงาใหม่
ครับ ครับ
ห้านไปนำกัน3คน
ไปสามคนครับ
ไปกัน3คน ว่านี้ ห้านไปมันแปลกอยู่มีไม้ต้นหนึ่งนั่นสิห้านแต่ว่า
ครับ
มันเป็นเครือจากเป็นต้นนั้นเป็นเครือ
ครับ ครับผม
เครือของใหญ่ดำๆมันตีงได้
ครับ
ก็เลยถอยออกมาเอ้า
ครับฮ้วย
คือเอาไม้หยังคือตีจั่งใดก็เลยว่า
ครับผม
ถอยออกมาแล้ว สักคราวหนึ่งโดนสั่นเป็นคือกระลิงนี่
โอ้
ต้นไม้ต้นนั้นสั่นเป็นคือกระลิงห้วย
ครับผม
มันมีของแรกก็เลยคุยกันกับหมู่มีของบ่จัก
ครับผม
เฮาจะบักไปบ่ได้ได้ว่า
ครับผม
มันผิดสังเกตว่าก็เลยว่าออกมาทางนอกมาฟังเหตุการณ์
ครับ
สักคราวหนึ่งอันหมู่นั่นแนมเบิ่งทางดังเห็นคน แนมเบิ่ง
ว้ายผีผีบ่ครับนั่นน่ะ
แนมเบิ่งอยู่ ถ้าว่าผีก็แม่นถ้าว่ามัน เป็นของผู้เพิ่น รักษาต้นไม้ก็ว่าได้เพราะว่าเพิ่นแนมเบิ่ง
ครับ ครับ
ก็เลย แนมเบิ่งทางดังบาดก็งวกหลังเบิ่งเห็นอีหลีก็เลยห้วย อันเจ้าคือมาเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่าอันผู้มีหญิงนั่นว่า
ครับ
โอ้ยเจ้าเป็นผู้ดูแลไม้หรือเป็นผู้จังไดก็เลยถามจะคือมา
อืมครับผม
อัน ปรากฏอยู่ทางดังก็เลยว่า
ครับ
ห่วยเจ้าเฮ็ดบ่ดีได้เนี่ยเพิ่นว่า
ครับ
ถ้าว่าจะเป็นของใหม่ขอโทษขออภัยหลายๆเลย สิได้กราบได้นี่เลยว่า
ครับผม
ก็เลยขอขมาเพิ่นมาพอขอขมาเพิ่นไปสั่นบ่แล้วได้เพิ่นบ่ยอมได้นี่เลยว่า
ครับ ครับผม
มากัน3คน
ครับ
ก็เลยไปขอขมากราบได้2คน
ครับ
แต่หมอนั่นคือบ่มากราบเลยว่า
ครับผม
ก็เลยให้แบบว่าอันไปเว้าเพิ่นว่า จะเป็นอิหยังเป็นแม่บอกแม่ซี่บ่ บอกกับเพิ่นนะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าหัวก็บ่ได้เป็น แม่ซี่ได
ครับ
ข้อยเป็นเจ้าที่แล้วว่า
ครับโอ้ผีเจ้าที่ครับ
โอ้ เป็นเจ้าที่ให้มากราบเพิ่นว่า
ครับ อืม
ก็พากันกราบกราบกันที่แดนกราบกราบ3เทื่อ
ครับ
กราบ เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
แต่หมอหนึ่งแนมเบิ่งบัดหมู่ไปนำกัน 3คนหมอหนึ่งแนมเบิ่ง
ครับผม ครับ
หมอนั่นคือหมอมากราบนำกันนะหมอนั่นว่าแต่ว่าก็เลยมามากราบมากราบมันเดียวฉันบ่แล้วเลยเพิ่นบ่ยอมเลยว่า
ครับ ครับ
ก็เลยกราบ กราบไปมาเพิ่นก็เว้า ออกมา เว้าภาษาเก๊กภาษาจีนมันจำบ่ได้แล้ว
อ๋อครับผม
แล้วเว้าภาษาเก๊กภาษาจีนเลย
ครับ
อันผู้เป็นเจ้าของเจ้าที่นั่นแต่ว่าเป็นแม่หญิง
เจ้าที่นั่น ครับ เป็นอย่างงี้ครับ
หญิงคนดำ
ครับ
แต่ว่า คิดว่าเพิ่นให้เลขบ่แนวใดดอกก็บ่ฮู้แต่ว่าแน่ๆในว่าเพิ่นว่าให้มากราบ ก็เลยมากราบเพิ่น
ครับ
กราบ3เทื่อ2 คนกราบ3เทื่อ
ครับ สองคนกราบสามเทื่อครับ
บ้านนี้ก็หมอหนึ่งก็เลยเพิ่นเอิ้นใส่บัดหมอนั่นนี่คือบ่มากราบนะว่าแล้วก็ให้มากราบ
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเอิ้นมาเอิ้นมาก็มากราบกราบกราบ
ครับ
บาดก็เลยเพิ่นก็เว้าเก๊กเว้ากินไปที่
โอ้ครับ
เพิ่นเว้า บ่ฮู้จักภาษาเลย
คันถ้าแปลเป็นตัวเลขนี่สิเอาตัวใดล่ะครับคุณอาบรรจงครับ
คิดว่าบ่
ครับ
คิดว่า ถ้าว่าเราเป็นแม่หญิงนี่มันแม่หญิงนี่มันเจ้าที่นี่ น้ำเจ็ดบ่ มันคิดมึงเดียว
คาถาผู้หญิงเนี่ยเพิ่นแปลเป็น4ครับ
เป็นสี่
ครับ
เป็นเจ้าเด้
ผีเจ๊กเจ๊ก
เจ๊กคือเจ๊กคือจีนนี่นะมัน
เจ็กเจ็กเจ็กเจ็ด
แต่ว่ามาคิดมึงเดียว
4 7กราบ3เทื่อ
มาแปลว่า กราบสามเทื่อผมว่า3 374บ่ 347แม่นครับ
374 347เนาะ ครับผมกลับกันตัดเลนครับ FC
เพิ่น เพราะว่าคือเจ๊กคือจีนเนี่ยบอกออกมาบอกเจ๊กบอกจีนนะ
ครับ อืมให้ FC แปลซอยนำเนาะ
ว่าบ่รู้จักภาษา แม่น เอาเบิ่งว่า
เอาออกจากปากอันน้าบรรจงเลยครับตรงๆเลยครับแปลให้เลยครับ
347นะเอา347ครับเอา 347ซะ
เอา 347ครับผม ครับผมได้ครับ
เพราะว่าเพิ่นเว้าเจ๊กนำก้นนะ
อืม
เว้าเจ๊กเว้าจีนนำก้น
ครับสองตัวกับตัดเลนเอาเนาะครับ
แม่นครับ
ครับผมโอ้ยขอบคุณน้าบรรจงหลายๆครับเดี๋ยวสิมาตามโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ
เอาเบิ่ง
FC เพราะว่า
แม่นครับ
เป็นผู้ที่มีเส้นฝันดีฝันแม่นอีกผู้หนึ่งครับ งวดนี้ให้แปลซอยกันเนาะครับคุณน้าเนาะ
โค้งสุดท้ายเนาะ แม่นแปลเบิ่งแปลเบิ่ง
ครับผมโอ้กราบขอบพระคุณหลายๆครับคุณน้ามีหยังอีกบ่ครับนี่
แต่ว่าอัน มันฝันก่อนมันก็เป็นแต่ฝันมันแต่คิวใส่กันอยู่บ่ฝันหลังจากฝันนั้นมาว่า
ครับ ครับ
มันมีฝันอยู่ฝันว่าเขาเอาผึ้งมาให้กิน
โอ้ฝันอีกเอาเผิงมาให้กินอีก
แม่นมีผู้เอาผึ้งมาให้กิน
อืม ครับ
กินบ่ผึ้งนี่สิเอาผึ้งให้กินเพิ่นว่า
ครับ
กินแล้วของเคยกินอยู่ก็เลยว่า
ครับผม
กินก็กินอยู่เรือนนี่แต่ว่ากินอยู่กะลางเด้
กินอยู่กับล่าง
แม่นแต่ว่าอยู่เรือนเจ้าของแต่ว่ากินอยู่กะลาง
ว่ามันสิเป็นเลขล่างแน่นี่บาดนี้ครับ ครับ
กินกำลังอันแซ่บๆมีคนมา โซเหโซเหกันในห้องเมื่อน่ะเอา
ครับ
คนผู้ใดมาแต่ไสเลยว่า
ครับ
มาโซเห ใส่น่ะนะกินผึ้งเพิ่นเอาผึ้งมาสู่กินในความฝันน่ะ
ครับผม ครับผม
แต่ว่ามันจะบอกเลขลางบ่เลขผึ้งนะว่า
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
นี่เด้ครับ161
161ครับเลข3ตัวเนาะ
16
161ครับ
ฝันว่าได้กินผึ้งเลขผึ้งก็16อยู่แล้ว
ครับ ครับผม
16 56 เลขผึ้ง
ครับ เอาบ้านเลขที่นี่แหละครับคุณอาบรรจงเนาะครับเนาะมากินอยู่ในบ้านครับใต้ถุนบ้าน
16แม่นกินในบ้าน
ครับโอ้ยเดี๋ยวสิมาตามเป็นโค้งสุดท้ายไปฝาก
แม่น
FC อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะกับขอบพระคุณที่หลายครับคุณอาบรรจงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่ตัวนี้งาม
ขอบคุณค่ะนาบรรจงค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของนาบรรจงค่ะ
คุณค่ะ
เลข3โตวเนาะค่ะที่ผีเจ้าที่มาบอกนาบรรจง347 347ค่ะ เลขที่บ้านของนาบรรจงค่ะ161 161แล้วก็เลข เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินเผิงนำเนาะค่ะเลขเผิงก็59 95ก็อย่าลืมเด้อค่ะ9กับ6มันตัวเดียวกันเนาะค่ะมันอาจสิมา5 6หรือสิเป็น5665หรือสิเป็น5995ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดไปตัดมาตัดเหรียญเด้อค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับหน้าบรรจงค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าบรรจงเนาะค่ะ ที่ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ ให้มีโชคใหญ่รางวัลใหญ่นำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮงเฮงหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ